นะครับ วันนี้นะครับก็จะมาเปลี่ยนบรรยากาศบ้างนะครับ วันนี้นะครับมา ดูภูมิปัญญา ในการปะอวนนะครับ ครับก็เป็นภูมิปัญญาอีกแบบหนึ่งนะครับ ก็ต้องใช้ฝีมือนะครับ ไม่ใช่ ถักง่ายๆครับนี่ครับ นี่นะครับคือ พ่อผมเองนะครับ นี่จ้างเขาปะนะครับ จ้างเขาปะพอดีเขามาให้ปะนะครับ ปะอวนนะครับ ดูดิพื้นใหญ่พื้นใหญ่บากเลย พื้นมาเลอะเลยนะครับ แล้วตามันถี่มาก พ่อนี้กี่เซน
2 เซนครึ่ง
อ๋อ2 เซนครึ่งตาที่เลยเนาะ ที่ยิบเลย ปากนี้น่าจะหลายอาทิตย์นะพ่อ
10 วัน
10 วัน
บะ
อ๋อปะเนอะ ก็หนูมันกัด
มันยาว30 กว่าวา
ยาว30 กว่าวา
ลึกประมาณ 4 วา 5 วา 5 วา
ลึกประมาณ 4-5 วา ครับนี่ก็พอดีนะครับ พออยู่ว่าง ก็ เขาจ้างปะนะครับ ปะอวน นี่อวนตีบ่อใหญ่นะครับ โอเคครับวันนี้นะครับก็ จบคลิป แค่นี้นะครับ ฝากกดไลค์กดกระดิ่ง กดติดตาม ช่อง YouTube อิ๊วชุ่มหัวอกด้วยนะครับ สวัสดีครับ